วันนี้เรา จะมาแนะนำนะครับการเช็คโค้ดนะครับ JeepXJ โฉมเหลี่ยมนะครับ วันนี้รถลูกค้าคันนี้นะครับมีไฟ check engine ขึ้นโชว์นะครับหลังจาก on กุญแจหรือใช้งานนะครับ เครื่องยนต์เดินไม่ค่อยเรียบนะครับเหมือนไม่ค่อยเต็มสูบนะครับ การเช็คโค้ดนะครับบิดกุญแจนะครับ <coughs> สำหรับ เอ็กซ์ เจ เหลี่ยมเนี่ย on off สามรอบนะครับแล้วค้างไว้ที่ on นะครับเดี๋ยวสังเกตดูที่มือผมนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ้าทำถูกต้องถูกจังหวะนะครับ ในส่วนของไฟ check engine เนี่ยจะกระพริบ นับโค้ดหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับแล้วก็ไฟจะโชว์นะครับจบด้วยห้าสิบห้าเริ่มต้นหนึ่ง สองจบด้วยห้าสิบห้า คันนี้มีโค้ดนะครับถ้าใครจำได้ลองไปดูย้อนหลังนะครับก็คือมีโค้ดสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองครั้ง นะครับแล้วก็มีสี่สิบห้า แล้วก็มีสอง เจ็ด นะความหมายในโค้ดก็คือสอง เจ็ดเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของพวกปลั๊กหัวฉีดหรือหัวฉีดนะครับเครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับซึ่งคันนี้ก็ประสบเหตุอยู่นะครับ เรามาดูที่หัวฉีดนะครับ ปลั๊กคันนี้ก็มีการซ่อมมาแล้วนะครับ อาจจะปลั๊กหลวมก็ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนปลั๊กหัวฉีดกันก่อนนะครับเพื่อดูว่าถ้าปลั๊กหัวฉีดสมบูรณ์แล้วเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์ไหมนะครับส่วนสอง หนึ่งที่ขึ้นสองครั้งนะครับอาจจะเกิดจากออกซิเจนเซนเซอร์ที่ถูกถอดออกก็ได้อันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูที่ตัวรถนะครับส่วนสี่สิบห้าก็คือจะเป็นสวิตช์เกียร์ออโต้ก็คือ Natural Park Switch นะครับอาจจะสกปรกนะครับ ล้างแล้วอาจจะหายในบางคันบางคันไม่หายเพราะว่าในในตัวสวิตช์เกียร์ออโต้เนี่ยหรือสวิตช์ Natural Park เนี่ย จะมีเรื่องของ หน้าสัมผัส ที่เป็นแผงทองแดงนะครับอาจจะสึกหรออันนั้นแก้ไขไม่ได้โค้ดสี่สิบห้าไม่ได้ซีเรียสนะครับ นะครับไม่ได้ซีเรียสซีเรียสก็คือพวกสอง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งมากกว่า นะครับ อันนี้การเช็คโค้ดนะครับ JeepXJ โฉมเหลี่ยมนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันกลับไปย้อนดูนะครับ วิธีบิดกุญแจนะครับ แล้วก็การนับโค้ดที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไปดูในตำราว่าแต่ละโค้ดความหมายคืออะไรนะครับ ท่านก็จะได้รับทราบปัญหาของรถท่านคร่าวๆนะครับ ง่ายๆนะครับ เจ้าของรถควรจะฝึกเช็คโค้ดเองนะครับ อ่านไม่เป็นอ่านไม่ชัวร์นะครับ ส่งคลิปส่งโพสต์ใน Facebook ในอะไรต่างๆนะครับที่เพื่อนๆเราสามารถช่วยอ่านได้นะครับ ก็จะเป็นการซ่อมรถ ด้วยวิธีกระชับมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม